เชิญพี่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่ง
สวัสดีค่ะซายเซฮายค่ะ ตอนนี้นะคะซายอยู่ที่ นครพนมค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะซายจะไปเดินถนนคนเดิน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องใส่แมสด้วยนะคะ
ลืมค่ะลืม
ต้องใส่แมสทุกคนนะคะ อันนี้น่ากินเนาะ คนดูคนต่ออะไรกันอะ
ลูกชิ้นทอด
ลูกชิ้นทอด โอ้ยน่ากินจัง โอ้คนต่อเยอะต่อคิวเยอะมากร้านนี้ โอ้ย ลูกชิ้นปลาระเบิด คิวเยอะไหมคะ โอ้โห ไม่ได้กินแล้วล่ะวันนี้ <laughs> คิวเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นดีกว่าอย่าไปหาอะไรกินข้างหน้ากันนะคะ
ใช่มาดูนี่ อุโมงค์ไฟ
โอ้ นี่ไงคะ เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ทำอุโมงค์ไฟค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า นี่คือความงดงามด้านนี้นะ มันจะยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ สวยมากนะคะและนี่ก็จะอยู่บริเวณริมโขงนะ คนก็มา ถ่ายรูปกันเยอะเลย สวยมากค่ะ ฝั่งโน้นก็ฝั่งลาวนะคะ ฝั่งโน้นฝั่งลาว โอ้ สวยงามมาก นี่ เดี๋ยวซายจะพาเดินดูก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็คนอาจจะไม่เยอะแต่ก็ยังเยอะเหมือนเดิมเนาะ สวยมากเลย เขาเรียกว่า ใยแมงมุมหรือเปล่า สวยจัง นี่น่ารักอ่ะ ฉวยฉวยฉวย
มันบังหมดเลย เดี๋ยวตรงนี้
มาค่ะ สวยมากเลยอ่ะ
ไป
อันนี้อ้าปากไปไหนเนาะ <laughs> นี่นะคะอยู่นครพนมค่ะ
อ่ะ
ตรงนี้นะคะก็เป็นถนนคนเดินนะคะของจังหวัดนครพนมค่ะ ก็ตอนนี้นะคะคือ
คนก็คึกคักอยู่เนาะ
คนก็ยังเยอะอยู่ถึงจะมี โควิดก็ตามนะแต่ว่าทุกคนก็ป้องกันดีค่ะ
เขาก็ป้องกัน ดีแต่คนก็มา
<laughs>
<laughs>
ส่วนมากก็เป็นเสื้อผ้าส่วนใหญ่เนาะ
อืม
ของกินก็ส่วนน้อย
อืม เฮ้ยของกินอยู่โซนนู้น
ขาวสวยมากเลยค่ะ
<laughs> ไหนคะนู่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ต้องใส่ค่ะหนูถ้าใส่หนูบวมแน่ๆเลยค่ะ โอ้คนติดคนละครึ่งเยอะมากเลย
วันที่หนึ่ง
อุ้ยยังไม่ได้ใช้เลยนะ
ยังไม่ใช้เลยอ่ะแต่ใช้ได้แล้วนะ
ของพี่ใช้ได้วันที่หนึ่ง
อืม
อยากได้
พี่ยืมของทรายก่อนได้ไหมวันที่หนึ่งโอนคืนให้
ได้ของหอม
เอาไหมเอาไหม
เอาดิเอาดิ
อืม
ทำเลยเอาเลย เอาขนมครกหน่อยค่ะ
ค่ะ
อย่าชิมตรงนี้เลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อุ้ยน่ากินมากเลยอันนี้โบราณสุดๆเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เอาสูตรดั้งเดิมมาทำเลยปะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โหน่ากินน่าหนูเอาชุดหนึ่งค่ะ ว้าวน่ากินมาก
อืม
อันนี้เป็นสูตรแบบยังไงคะ
สูตรสมัยก่อน
สูตรสมัยก่อนเลย
ค่ะ
ใช่โบราณเลยนะ
เออมันแบบไม่ค่อยเห็นนะแบบนี้คือไม่เห็นเลยดีกว่า
<laughs>
จริงๆค่ะสมัยใหม่ก็เป็นนี่แหละข้าวโพดเผือก
ใช่ราดเลยราดเป็นแผ่น
ใช่ค่ะแบบนี้หายากมากแล้ว
ไป
นี่น่ากินมากค่ะ
อืม
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวใส่ชิมให้ดูแต่ว่ามันจะต้องร้อนมากๆแน่เลยอะ เพราะว่าเพิ่งเอาขึ้นมาเลยนะคะ อู้ ลวกปากแน่
ร้อนมากนะ เปล่า
นี่ดูความ
อืม
ไว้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  หล่นเฮ้ย
ป้าขายหมดทุกวันไหม
อุ้ยร้อนนะเนี่ย
ร้อนไงลวกปากนะ
หมดแล้วค่ะเนี่ย
หอมมาก หอมต้นหอมมาก
ไม่ใช่นะ
อ้าวกุ้ยช่ายเหรอคะ
ค่ะไม่ใช่ต้นหอม
อุ้ยตายแล้วหนูไม่ทราบนะคะเนี่ย
โทษทีค่ะ
ขอโทษทีค่ะแต่มันหอมจริงๆ
ต้นหอม
ค่ะเพราะเรากินแต่ต้นหอมมาโดยตลอดไงคะ
โอ้ยกุ้ยช่าย
โอ้ยหอมมาก
อืม อืมอร่อย อร่อยมาก
อร่อย อร่อยค่ะอร่อยค่ะ มานั่งกินด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ <laughs>
เดี๋ยวก็มากินจริงร้องไห้เด้อ
อือหือ ดีดีมาก คุณป้าขายทุก ถนนคนเดินใช่ไหมคะ
ค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้นหอม
ทุกเสาร์อาทิตย์ อร่อยอ่ะ กรอบนอกนุ่มใน เขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในค่ะ ขายดีมากนะคะ
ค่ะมีแต่ผักค่ะ
ขนมครกโบราณ อ่ะใส่ชิมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปเดินต่อกันดีกว่าค่ะ
จะเดินไปนู่นแล้วจะสุดนู่นไหมหรือว่าเราจะนั่ง
แล้วแต่
หิวข้าวกันไหม ยังเหรอ <laughs> เดินกล่องกินข้าวค่อยว่ากัน หมูยำน่ากินมากเธอ
อืมไปอ่ะ
เรากินอาหารเสริมมาแล้วน่าจะเอา
เดี๋ยวดึกๆน่าจะเย็นอากาศจะ
เป็นแบบกรอบนอกนุ่มใน
จริงปะ
ใช่เป็นสมัยโบราณมากๆเอาง่ายๆเหมือนอะไรรู้ป่ะ เหมือน
ไม่ใช่เหรอ
กุ้ยช่ายใช่แต่ทำเป็นขนมครก
เออ เออ
อร่อยอร่อย
อืม
มันหอมอ่ะ
ใช่มันหอม
ไป
ปะ
ไปเดิน
อร่อย
ก็สุดนู่นแล้วก็
พอแล้วมั้ง
เฮ้ยบอก
เนี่ยตอนนี้มันก็จะสุดแล้วนะคะ ก็จะเหลืออีกนิดหน่อยทางนู้น ถนนคนเดินนะคะก็ยาวประมาณเกือบ2 กิโลได้นะ2 ถึง 3 กิโลเลย ก็จะมีทั้งของกิน เสื้อผ้านะคะแล้วก็ของ gift shop อะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหน้านะคะ ทางนู้นว่ามีของกินอะไรบ้าง เยอะมาก นี่ได้มาแล้ว คนกินเยอะมากค่ะดูคนนั่งเรียง
โอ้ย
ว้าย
มากเลยนะคะ
ใช่ไหมคะ
บอกที่มาจากไหนมาจากกรุงเทพ
<laughs> มาจากไหนคะเนี่ย
กรุงเทพค่ะ
ว้าวมาไกลมากเลยนะคะวันนี้มาดูอุโมงค์ไฟใช่ไหมคะ
มาเดินเล่นแถวนี้
มาเดินเล่นด้วยมาเที่ยวด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวลองชิมกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูขอชิมก่อน
แม่ใหม่หันหน้ามาใหม่ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ชิมดิ
มันดาหอมมันแบบว่ามันไม่ได้
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าข้าวฟ่าง
แล้วกินที่อื่นนะไม่
ไม่เคยชิมเดี๋ยวลองชิมก่อน
ไปกินที่อื่นไม่ได้แบบนี้นะมันจะเป็นแข็ง
หรอคะมันจะแข็งกว่านี้
เนี่ยอร่อยมากเลย
โอ้ย
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะลองชิมก่อน คุณพี่เขาว่าอร่อยมากเดี๋ยวใส่มาชิมก่อนดีกว่าอันนี้เป็นขนมโบราณนะคะ
ใช่ครับข้างศาลเจ้าพ่อหมื่นครับ
ข้างศาลเจ้าพ่อหมื่น
ข้างศาลเจ้าพ่อหมื่นค่ะ อร่อยไหมอร่อยค่ะ
เนี่ยเผือกอ่ะอยากกินเผือกอ่ะ
ตั้งแต่หนูเกิดมาไม่เคยเลย ก็จะกิน
นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกัน
เหรอคะ
ข้าวฟ่างไม่เคยกิน
ชื่อแรกชื่อครั้งแรกที่เคยได้ยิน
เผือกถ้วยเท่าไหร่วะ
อะไรครับ
เผือกครับ
เผือก
แหมก็ใจแข็งอย่างนี้ก็ให้เขาไปอ้าว
ถ้วยละ 35 ครับ
เอาปะกินปะ
หมดแล้วนี่
เดี๋ยวเรามี
นั่งทานก็ได้นะครับหลังร้านก็มีนะครับ
ซายไปนั่งเออให้ซายนั่งตรงนี้
อันนี้อะไรข้าวฟ่างหรืออะไร
เดี๋ยวอยู่
มาจากไหนกันเหรอครับ
อ๋อใช่
มาจากสกลค่ะ
ไอตัวเนี้ยเป็นเต้าส่วนแต่เป็นเต้าส่วนมะพร้าวอ่อน
แต่เขาอยากรู้ว่าข้าวฟ่างอ่ะทำมาจากอะไร
มันคือข้าวฟ่างเหมือนกับข้าวเหนียวอ่ะมันก็คือข้าวเหนียวข้าวฟ่างมันก็เป็นธัญพืชชนิดหนึ่ง
แต่เป็น
นึกออกไหม
ซายหันหน้ามา
ละเอียดละเอียดเหรอคะ
ละเอียดนี่เดี๋ยวให้ ในถ้วยนะชิมเมื่อกี้หนูชิมไปยัง
ชิมแล้วค่ะ
อร่อยมากหาทานยาก
อร่อยอร่อยค่ะ
พรุ่งนี้พี่ยังอยู่ตรงนี้นะ
ได้ค่ะพรุ่งนี้มาอีก
ใช่แต่พี่มา
ทานด้วยนะไม่ได้มาแล้วกลับแล้วเพิ่งกลับแค่
5:30 5:30 6 โมงหนูมาเลยแล้วเดี๋ยวหนูชิมอีกหลายตัวเพราะมันหมดไปเรียบ
โอ้ แสดงว่าต้องมาเร็ว
บอกให้กินตั้งแต่แรกเอาเผือก
ก็จะได้กินของอร่อยพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก
ใช่ ถามว่าร้านเรา signature ตัวไหนพี่ตอบไม่ได้เพราะ
เพราะมันอร่อยทุกตัว
อร่อยทุกตัวครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วขอโทษนะพี่มาอยู่เมืองนี้แล้วไม่เคยทำขนม ไม่มีอะไรทานก็เลยถาม
ส้มตำเหรอ
พี่เป็น
ส้มตำ
อ่า ติดตามในเพจได้นะครับ
หนูรู้จักขนมหนูรู้จักขนมนี้ไหม
ใช่ อันนี้คือขนมลืมกลืน
รู้จักไหม
อ๋อถ้าเริ่มกลืนพอทราบค่ะแต่ยัง
แต่ถ้าเมื่อก่อนน่ะแต่ถ้าเมื่อก่อนขนมลืมกลืนเนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่ถ้วยแบบนี้เขาจะใส่
เพิ่มเหรอเพิ่มเท่าไหร่อ่ะ 70ทอน 30
ถ้วยอะไรอะคะ
เป็น ครับไม่ค่ะเขาจะใส่เป็น ใบตอง
เอาเต้าส่วนอีก
เขาจะใส่กับใบตอง
ได้ถ้า
ถ้าสมัยตอน
ราดเลยค่ะราดเลย
พี่
เท่า
พี่เอาอันนี้ครับอันนี้ด้วยอันหนึ่งแยกนะครับ
ได้เผือกเหลือถ้วยสุดท้ายละ
ครับผม
ว้าวได้กินเผือกด้วย
ใช่ใช่
ใช่แล้วเดี๋ยวชิมเลย
แล้วเปลือกนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
อืม
ฟิลอย่างนี้ไม่มีอ่ะ
ที่เขาใส่กันมาคุณพี่ข้างๆคุณพี่ข้างๆกินอยู่
อร่อยไหมคะ
อร่อยไปแล้ว
อร่อยมากค่ะที่นี่
บ๊ายบายไว้เจอกัน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายไว้เจอกันค่ะ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
เลยค่ะ
พรุ่งนี้อยู่ตรงนี้อีกนะครับ
เดี๋ยวมากินอีกค่ะเดี๋ยวก็เจอคุณพี่อีก
ได้เดินทางปลอดภัยนะ
อันนี้แยกนะครับพี่
ได้ ลูกค้าเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วลูกค้ามาบอกมาปีแล้วไม่ได้กินเพิ่งได้กิน
มาค่ะ อร่อยทุกตัวเลยค่ะคุณพี่
ทานอยู่
ปีนี้ <laughs>
เผือกหมดละ
ใช่พี่ให้
หมดแล้วค่ะหนูเหมา
เป็นเพื่อนผมแล้วกันในนั้นขอบคุณครับ ครับเดินทางปลอดภัยครับพี่ครับผม หมดแล้ว
หมดแล้ว
ชิมเลยชิมเลย
ไม่นั่งนู่น
ช้อนพอกันหรือเปล่าเอาช้อนอีก
คุณน้านั่งไหมครับ อ๋อ
มี15เลยเหรอ โอ้ซื้อมา
เฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ
80 บาทจ้า
หรอ
น่ารัก
ขอบคุณครับ
อร่อยมาก
ยังพี่
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะทรายก็เดินถนนคนเดินแล้วกินนู่นกินนี่จนอู้ตอนนี้อิ่มมากเลย ก็คือว่า จะบอกว่าที่เนี่ย ส่วนมากนะคะ อาหารเขาเนี่ย อาหารที่เนี่ย โบราณอะซะส่วนมากเลย แล้วคือบางตัวเนี่ยเรายังไม่เคยกินก็ได้มากินอยู่ที่นี่ ใครนะคะที่อยากจะมาเที่ยวนะคะ ได้ผ่านอยู่มาแถวนครพนม ช่วงนี้ค่ะเขาจัดงานเทศกาลอุโมงค์ไฟด้วย ก็จัดถึงวัน
ไม่รู้
น่าจะถึงปีใหม่
อืม
นี่ค่ะก็จะมีอย่างเงี้ยตลอดจนถึงนู่นเลยนะคะ ระยะทางก็นานประมาณเกือบ3 กิโลได้ค่ะ สวยมาก
ไกล
ตอนนี้นะคะทรายก็เดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ทรายขอจบคลิปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ